การเพิ่มเติมสายรถไฟฟ้าเพื่อสนับสนุนโครงการคนละครึ่ง พลัส เป็นเรื่องที่น่าสนใจและสำคัญมาก วันนี้เรามาดูว่ามีอะไรบ้างที่เตรียมพร้อมให้กับโครงการนี้และว่ามันจะมีผลกระทบยังไงต่อการเดินทางของประชาชนในเมืองไทย คนละครึ่ง พลัส ความเป็นมาของโครงการและการเตรียมพร้อม โครงการคนละครึ่ง พลัส เป็นโครงการที่มีวัตถุประสงค์ในการสนับสนุนการเดินทางของประชาชน โดยใช้ระบบขนส่งสาธารณะ ซึ่งเป็นการรวบรวมของสายรถไฟฟ้ารถเมล์และรถแท็กซี่เพื่อให้บริการการเดินทางอย่างสะดวกสบายและปลอดภัยวันนี้ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันแรกที่เปิดให้ผู้ประกอบการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนี้ กระทรวงคมนาคมได้เตรียมความพร้อมให้บริการขนส่งมวลชนสาธารณะ ซึ่งผู้ประกอบการสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมได้ตามประเภทของการขนส่งเช่นรถยนต์รับจ้าง แท็กซี่ มิเตอร์ รถตู้โดยสารประจำทางรถยนต์ สามล้อสาธารณะ และรถจักรยานยนต์ สาธารณะ ทั้งนี้ผู้ขับขี่ต้องมีใบขับขี่รถสาธารณะที่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่ที่นี้มีเรื่องน่าสนใจ ผู้ประกอบการในเขตเมืองที่มีรถไฟฟ้ารถโดยสารประจำทางสาธารณะ และเรือโดยสารสาธารณะที่ยังไม่เคยลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่งที่ผ่านมาก็สามารถลงทะเบียนเพิ่มเติมได้ ซึ่งนี่เป็นข่าวดีสำหรับโครงการนี้ เนื่องจากจะมีการเพิ่มเติมสายรถไฟฟ้าใหม่ รวมจำนวน สาม สายคือรถไฟฟ้าสายสีเหลืองรถไฟฟ้าสายสีชมพูและรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์ โครงการคนละครึ่ง พลัส การเติบโตและการเตรียมพร้อม การเพิ่มเติมสายรถไฟฟ้าใหม่นี้จะทำให้โครงการคนละครึ่ง พลัส สามารถรองรับบริการขนส่งมวลชน สาธารณะประเภทรถไฟฟ้ารวมทั้งสิ้น แปด สายทางรวมระยะทาง สองร้อยแปดสิบหกจุดแปดสี่ กิโลเมตร ซึ่งรวมถึงสายรถไฟฟ้าสายสีแดงสายสีน้ำเงินสายสีม่วงสายสีเหลืองสายสีชมพูสายสีเขียว และสายสีทอง แต่ที่นี้มีเรื่องน่าสนใจอีกแล้ว ผู้ประกอบการรถไฟฟ้า บี ที เอส และ เอ็ม อาร์ ที ที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งในอดีตก็ได้เปิดให้ประชาชนใช้สิทธิ์ซื้อตั๋วโดยสารรถไฟฟ้า บี ที เอส และ เอ็ม อาร์ ที ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังแต่จะเป็นการเดินทางในรูปแบบบัตรโดยสารเที่ยวเดียว Single Journey Card โครงการคนละครึ่ง พลัส ผลกระทบต่อการเดินทางของประชาชน การเพิ่มเติมสายรถไฟฟ้าใหม่นี้จะทำให้มีการเพิ่มเติมตัวเลือกในการเดินทางสำหรับประชาชน และจะช่วยลดความเยือกเย็นในการเดินทางในเมืองไทย กระทรวงคมนาคมได้มั่นใจว่าจะสามารถผลักดันให้ผู้ประกอบการขนส่งมวลชนสาธารณะเตรียมความพร้อมให้บริการประชาชนในโครงการนี้ที่จะเริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และนี่คือเรื่องที่สำคัญที่สุด นอกจากรถไฟฟ้าแล้วยังมีขนส่งประเภทรถโดยสารประจำทาง รถเมล์ รถแท็กซี่ และเรือโดยสาร ซึ่งกระทรวงคมนาคมได้เรียกทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องมาหารือเพื่อเตรียมความพร้อมในการวางระบบรับการจ่ายค่าโดยสารในโครงการนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและสำคัญมากสำหรับการเติบโตของระบบขนส่งสาธารณะในเมืองไทย คำถามสำหรับคุณ คุณคิดว่าการเพิ่มเติมสายรถไฟฟ้าใหม่นี้จะมีผลกระทบต่อการเดินทางของคุณอย่างไร คุณคิดว่าการเตรียมพร้อมของผู้ประกอบการขนส่งมวลชนสาธารณะในโครงการนี้เป็นเพียงพอหรือยัง คุณมีความคิดเห็นอะไรต่อการเติบโตของระบบขนส่งสาธารณะในเมืองไทยหรือไม่ มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับค่ะ